ที่อนุสาวรีย์พระยารัษฎานุประดิษฐ์มหิศรภักดี จังหวัดตรัง ส่วนราชการหลายหน่วยงานรวมทั้งการยางแห่งประเทศไทย สถาบันเกษตรกร สถานศึกษา ร่วมทำพิธีรำลึก 111 ปี พระยารัษฎานุประดิษฐ์ พร้อมร่วมวางพวงมาลาสักการะ ทั้งนี้ในส่วนของพวงมาลาของการยางแห่งประเทศไทย และเครือข่ายสถาบันทำจากผลิตภัณฑ์ยางพารา เพื่อแสดงความกตัญญูต่อพระยารัษฎานุประดิษฐ์ มหิศรภักดี ผู้ริเริ่มแนวคิดนำยางพารามาเป็นพืชเศรษฐกิจ และส่งเสริมให้เกิดอาชีพชาวสวนยาง สร้างรายได้จากการทำสวนยางในประเทศไทยเป็นครั้งแรก นอกจากนั้นยังมีการเปิดเวทีถกประเด็นร้อน โหนกระแสยางพารา ไปต่อหรือพอแค่นี้ กับดร.เพิก เลิศวังพงศ์ประธานบอร์ดการยางแห่งประเทศไทย และกิจกรรมสัมมนาวิชาการ หัวข้อ กติกาโลกกับอนาคตยางพาราไทย โดยรองศาสตราจารย์ดร.อัด พิสารวานิชผู้อำนวยการศูนย์ศึกษาการค้าระหว่างประเทศ มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย ประธานบอร์ดการยางแห่งประเทศไทยบอกว่า ปัจจุบันสถานการณ์ราคายางเริ่มดีดตัวสูงขึ้น ซึ่งการยางแห่งประเทศไทย พร้อมที่จะรักษาเสถียรภาพราคายาง เพื่อสร้างความมั่นใจเกษตรกรชาวสวนยางอย่างเต็มที่ โดยขณะนี้การยางแห่งประเทศไทยเดินหน้าทุกรูปแบบ ทั้งขอความร่วมมือและกดดัน รวมทั้งการลุยซื้อยางเก็บในช่วงที่ราคายางตกต่ำเพื่อเอาไว้สำหรับการผลิตยางล้อรถยนต์ ตั้งเป้าจะซื้อน้ำยางให้ได้ปีละ 100,000 ตัน ถือเป็นการดึงน้ำยางออกจากระบบ รวมทั้งการเจรจาขอความร่วมมือบริษัทผู้ค้ายางรายใหญ่ ซื้อยางในราคาที่สูงขึ้น และนอกจากนี้ยังมีความพยายามในการเจรจาร่วมกับคู่ค้าจากต่างประเทศ เช่น จีน มาเลเซีย พร้อมกันนี้จะแก้ไขการลักลอบการนำเข้ายางพาราเถื่อน โดยจะไปเจรจาขอความร่วมมือตั้งแต่ประเทศต้นทางเพื่อร่วมกันป้องกัน นอกจากนี้ยืนยันจะพร้อมประกาศไทยจะเป็นศูนย์กลางยางพาราของโลกในอนาคต ทั้งนี้ยืนยันว่าตนเองและคณะทำงานจะสู้อย่างเต็มที่เพื่อรักษาเสถียรภาพราคายางให้ดีที่สุดเพื่อเกษตรกรชาวสวนยาง และยืนยันปลายปีราคายางจะถึงเลข 3 หลักให้ได้
เรามีความพร้อมมากเพราะว่าการยางเนี่ยได้ดำเนินการเก็บข้อมูลของเกษตรกรเนี่ย มาแล้วส่วนหนึ่งคาดว่าภายในเดือนพฤษภาเนี่ยประมาณ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์เราจะทำได้แล้วเพราะนั้นก็ถือว่าประสบความสำเร็จละผมกับท่านรัฐมนตรีธรรมนัสเนี่ยกำลังดูข้อมูลว่าที่ไอวอรี่โคสต์ประเทศที่อยู่ในที่เขต ทวีปแอฟริกาเนี่ยมันจะสามารถรวมกลุ่มกับไทยเราจะเป็นกลุ่มประเทศที่ผลิตยาง EUDR เสิร์ฟโลกนี้ได้ 100% เพราะนั้นเราก็จะกลายเป็นผู้กำหนดราคายาง EUDR ที่ตรวจสอบย้อนกลับได้ ของโลกนี้
ก็เรียกว่าอนาคตยางพาราไทยสดใสแน่นอนท่านประธานบอร์ดการยางแห่งประเทศไทยก็ยืนยันว่าผมก็เดินหน้าดันราคายางให้ทะลุ100 บาทต่อกิโลกรัมให้ได้นะคะ
ครับนี่เป็นทั้งหมดของเนชั่น